SharkGamer Thailand ครับ วันนี้จะมาเล่นเกมพืชปะทะซอมบี้กันนะครับ GW2 โหมดออนไลน์นะครับ เฮ้ย อย่าสิ ตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่งซอมบี้แล้วนะครับ เรามายิงพืช เรามาทำลายป่าครับ เพื่อเกิดเชื้อโรคโควิด -19 นั่นเองเอาไม่ใช่คนละอย่าง เฮ้ย อันนี้ ไอที่มันออกมาจากในหลุมศพนี่คือพวกเรานั้นเลยนะครับจากการพืชมันช่างเปราะบางอะไรอย่างนี้ เรามาลองตัวกันครับ ซอมบี้มันมีมาหน้าตัวได้มั้ง มา ลุยดิลุยดิอย่าไปหวั่นใช่ไหมท่านผู้ชม โว้วโว้วโว้ว skill โคตรได้อ่ะดูดิ ระเบิด skill นี้ skill อะไร อะไรวะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ มา คิดว่า Titan Forge เถอะ อันนี้ Iron Man จะชัด ซอมบี้ Iron Man ซอมบี้ Iron Man ครับท่าน อันนี้ก็ part ที่3มาครับเนี่ย เจอซอมบี้ Iron Man หน่อย เดี๋ยวเจอซอมบี้ Iron Man ว้าว โอ้โหระเบิดตัวเองด้วยโคตรเจ๋งอ่ะ มันใช้ได้คุ้มมากเลยอ่ะไอตัวเล็กเนี่ย เล่นโคตรสนุกอ่ะ ดูระเบิดมันดิ ถ้าเล่นทีนี่ไม่ต้องมันแน่นอน ว้าว ไหนบอสไอออนไลน์ฝั่งตรงข้ามนี่ไม่มาเลยเหรอวะบอสเนี่ยเฮ้ย เอ้าล่วงครับท่าน โดนแม่งเก็บได้ไง วีคซะด้วยนะ มาเรามาลองเทียตัวไปเลย เฮ้ยฮีโร่ว่ะ ซอมบี้ฮีโร่ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ กระโดดได้สูงด้วยแต่ลอยไม่ได้ จะกระโดดมาทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งไป พลังคือเต่าปะเนี่ยเฮ้ย ว้าว มีแบบกระโดดถีบด้วย พายุปัน ต่อยต่อยต่อยล่วงล่วงล่วง บอกเลยว่าล่วง ล่วง เจอพลังคลื่นเต่าหน่อยเป็นไงล่วง บอกเลยว่าล่วงล่วงครับท่านหมายถึงกลัวล่วงแน่นอน นั่น เฮ้ยไอ้ตายเบอร์ทำไม มัน งานนี้มันครับท่านแต่ฮีโร่มันดูกากๆไงไม่รู้อะ เฮ้ย ปันเมื่อกี้แม่งยืนยิงเราโคตรเดือดอ่ะมันจะยิงอะไรเราโหดขนาดนั้น ช่วยเพื่อน เฮ้ยออกไปนะ มาทำเพื่อนข้าออกไป ออกไปฮีโร่ แต่ฮีโร่มันดูด้อยๆไงไม่รู้อ่ะ แบบ skill มันดูด้อยๆอ่ะ หมัดมันแรงนะแต่ skill มันด้อยอ่ะ เจอไอ้พืชกระหล่องก้องจากการเลยนี่ เฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้โจรสลัดครับท่าน ซอมบี้โจรสลัดมาเร็ว ซอมบี้โจรสลัด รอมัน เฮ้ยเราเป็นนกแก้วอ่ะไม่น่าใช้กิวนกแก้วเลยเป็นนกแก้วเฮ้ยก็เจ๋งอยู่นะ ซอมบี้โจรสลัดโหโว้โว้เกือบโดนมันกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เป็นหลบในถังแล้วก็เอาระเบิดใส่ถังไงนะให้มันอยู่ใกล้ๆแล้วระเบิดมึงไม่เป็นไรเหรอ อ๋อซอมบี้มันตายไปแล้วไม่เป็นไร เฮ้ยมายิงอะไรเนี่ยเฮ้ยฝั่งมันไม่มีพืชแก๊สด้วยอ่ะโคตรเจ๋ง เพิ่งรู้เนี่ยมันมีพืชแก๊สด้วย ไป เจอปืนใหญ่หน่อยเป็นไงเอ้ายังไม่ทันได้ยิงเลยมึง ยังไม่ทันได้ยิงเลย ยิงเจอซอมบี้หน่อยซอมบี้โจรสลัดโจรสลัดมาเองครับท่านเฮ้ยใครยิงวะแค่มันยิงโคตรแรงอ่ะ มันยิงโคตรแรงอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยโบ ไหน อยากโดนระเบิดหน่อยไหมมา มา มาดีมาดีเอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกินเฮ้ยเฮ้ยขอไปหลบก่อนเดี๋ยวใช้นกแก้วเดี๋ยวนกแก้วมาสู้ ไม่ผลว่ะ ว่าใช้นกแก้วมาสู้ซะหน่อย เฮ้ย ทำไมเป็นน้ำแข็งงั้นน่ะ เฮ้ยพลทหารว่ะซอมบี้พลทหาร มึงเจอซอมบี้พลทหารผ่าศึกมาเป็นล้าน มึงมาเพื่อเป็นซอมบี้ฆ่ามึงนั่นแหละ เจ้าพืช เฮ้ยโหมันยิงซะแม่นเลยว่ะ มึงเอาซะทหารกูแบบไม่ได้ฝึกมาเลยอะ ว้าวอะไรวะเนี่ยทหารมีเนพล มีเนตัสในลำพวกเขาเฮ้ยคือพวกมันมาแล้ว พวกมันมาแล้ว เจอปืนบอมข้างหลังหน่อยเป็นไง ถึงกับวิ่งอ่ะบอกเลยเฮ้ยเจอแก๊สพิษ เจอแก๊สพิษของทหารหน่อย ทหารมันก็มีแก๊สพิษนะเว้ย ไป ลอยไปแล้วลอยมาจากการมึงนั่นแหละ สอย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 ให้หมดสอยให้หมด เฮ้ยอันตรายว่ะ อันตรายว่ะ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งยิงกูอย่างเดียวดิเฮ้ย จะมายิงกูอย่างเดียวไม่ได้นายข้าวโพด ข้าวโพดมันยิงผม ข้าวโพดมันยิงผมครับท่าน เฮ้อ ถ้ายังไม่มีเกียรตินะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ซอมบี้อะไรวะ ซอมบี้อะไรวะเนี่ย อะไรครับ ซอมบี้ประกาศเสียงมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะเดินไปไหน มึงจะเดินหนีกูได้เหรอฮะ ฮะ ฮะ ล่วง เฮ้ยเจ๋งว่ะ เหมือนในพวกแบบก่อสร้างอ่ะที่มันเจาะหลุมอ่ะเจาะถนนอ่ะ แต่แม่งมาแบบดัดแปลงเป็นอย่างเงี้ยโคตรปั่นอ่ะ ว้าว กระจายคลื่นเสียงครับท่าน เฮ้ยนี่ไง ยังปั่นอ่ะเจาะหลุมอ่ะเจาะหลุมแล้วไปอ่ะ เจาะหลุมแล้วยิงอ่ะ เจาะหลุมแล้วยิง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  มากูมาแล้ว จงหมดโลกนี้ไปซะ มาแล้วท่านผู้ชม ยิงอย่าให้เหลือ จังโหดร้ายอย่างนี้ เพื่อ เฮ้ยแม่งมาว่ะบอสมันมาแล้ว ทุกคนบอสมันมาแล้ว เจอซอมบี้วิทยาศาสตร์แม่งมีซอมบี้วิทยาศาสตร์ด้วย มึงเอาเวลาไหนไปเรียนมาเวลาที่ยังมีชีวิตอะ มึงตายปุ๊บมึงก็เป็น ซอมบี้วิทยาศาสตร์เลยเหรอ อะไร ซอมบี้วิทยาศาสตร์มาแล้วมึง ไม่รู้จักแล้วซอมบี้วิทยาศาสตร์ เฮ้ยเจ๋งว่ะ การย้อนเวลาเหรอ ไปลูกน้ำออกไปจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ตัวแม่งใหญ่ว่ะ เฮ้ยตัวแม่งใหญ่ตัวแม่งใหญ่ตัวแม่งใหญ่ เฮ้ย การเคลื่อนที่ ตามมิติ มึงเจอซอมบี้สายโคตรกูหน่อย ว้าว เป็นด็อกเตอร์เป็นหมอด้วยมั้งเนี่ย เฮ้ย ไปนะใส่มันหน่อย เฮ้ยกูตายได้เลยนะเนี่ย โอ้โหพูดปุ๊บตายเลย จะโหดร้ายอะไรอย่างนี้ จะโหดร้ายอะไรอย่างนี้ครับท่าน เจอ Zombies ร่างนี้หน่อยเป็นไง มา โหถือ Gatling ด้วยมึง Gatling เลยเนี่ย Gatling ฟุตบอลมาเนี่ยเฮ้ย ใครโหแม่งมากัดอะไรข้างหลังกูเนี่ยฮะ เฮ้ยดูแม่งกัดดิแม่งกัดแบบ มึงเจอ มึงเจอ มึงเจอของโหดมึงเจอ มึงเจอ พุ่งเหลา ก็เรียกว่าพุ่งเหลา แตกแตก มึงเจอมึงเจอหน่อยเป็นไง ยังเหลืออีกหน่วย รอมันรอมันรอมัน รอมัน ล่วง ไม่ล่วงก็ตายไม่ดีนั่นมีตายไม่ดีด้วย เฮ้ย แม่งมีพืชฮีโร่ด้วยว่ะ เฮ้ยเชี่ยพืชฮีโร่หายไป เฮ้ยมึงจะโขดไปแล้วนะพืชฮีโร่ มีด้วยวะพืชฮีโร่ ไป พุ่ง มึงเจอพืชฮีโร่ พืชฮีโร่โว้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 ดูแม่งยิงกูดิ โว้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 แม่งยิงมันซูเปอร์แมนเลยสัตว์ โดนยิงไปสิครับ เละดิ มาท่าไหนก็เละหมดแหละ ไป ถึงเจอของดี เฮ้ยอะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะตาย เฮ้ยแม่งก็ยิงมาดิยิงมาดิ ยิงมาดิ บุกเข้าไป ทุกคนบุกเข้าไป เดี๋ยวได้ประมาณ ไอ้ลูกมัน แม่งก็สะเดือดเลยนะ เฮ้ยดูแม่งเพิ่มเลือดให้ดิโอ้ เรานอนตายอย่างฮะ เฮ้ยคุณว่าตัวไหนโหดสุดครับ ผมว่านะน่าเป็นตัวเล็กเนี่ยไก่ตัวเนี่ย ตัวสลัดอ่ะผมว่าดูท่าน่าจะมีประโยชน์สุด ไหนลองดูมาเอาเป็นตัวสลัดอีกรอบ ไปฆ่ามัน ไหนมันอยู่ไหนครับท่าน มาเร็วท่านผู้ชม มาลุมเลยเพื่อนกูมาลุมเลยเพื่อนข้า เฮ้ยมันเกิดมา ต้องไปฆ่ามัน เราต้องไปฆ่ามันโอ้โหโว้โว้โอ้โหมันโหดมาก โว้โว้มันโหดมาก เขาบอกมันโหดมากเอาดิเอาดิ เอาดิ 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 เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน เจอซึ่งหน้าเอ้ยเคยถอยก่อนถอยก่อน บอกให้ถอยก่อน ไป นกน้อยเอ้าไอ้เหี้ยนกตายนกน้อยตาย นกน้อยตาย เอาระเบิดไปกิน ตูม ตายพร้อมระเบิดครับท่าน ช่างเสียสละอันมีเกียรติอะไรอย่างนี้ ต้อยร่างเล็กมา นี่เนี่ยโหด ตัวจิ๋วจะโหด เจอตัวจิ๋วจะโหดโว้โว้โว้ เชี่ยลูกไฟแม่งโหดว่ะ ไหนลูกไฟ มึง มาฆ่ามึงโดยเพราะ มาฆ่ามึงโดยเพราะ จะยิงอะไรเพื่อนข้า เจอปั่นยิงหน่อยเป็นไง ล่วง ถึงเวลาล่วงถึงเวลาล่วงก็ล่วงไปสิคะ ถึงเวลาล่วงไปสิคะนั่น ก็ล่วงไปสิคะไป อย่านะ เหลือทีเดียวแล้วกู ทางไหนดี บุกมันเลย จะได้วัน เราเข้าไปใช้ท่าข้างในนะครับ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย คือตายอย่างเป็นสุข ขอไปเล่นพืชหน่อยอันที่เรายังไม่เล่นเอามาเล่นกัน มาเปลี่ยนฝั่งกระทันหันครับ ไปเลยท่านผู้ชม กำลังบูกันอย่างแบบมัน มา เฮ้ยแม่งมาว่ะเฮ้ยอันตรายอันตราย อันตราย เฮ้ยอะไรวะ ระเบิดเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ พืชปืนกลครับท่าน เจ๋งเจ๋ง ไปต่อเลยเฮ้ยงานนี้มาดีละ งานนี้มาดีงานนี้มาดี ของานนี้มาดีงานนี้มาดี ยิงรัวๆเงี้ยเขาเรียกว่ายิงรัวๆ เข้าไปข้างในเลยครับ ไป เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว มาแล้วทำลายมันซะ เฮ้ยอะไรเกิดมาวะ อะไรเกิดมาก็ไม่รู้ เฮ้ย ยิง กอด เฮ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหโว้วโว้ว ตายยังสมเกียรติ ไม่ยังมีซอมบี้แถวนี้นะ เฮ้ยมันก็ยังมีพืชแถวนี้นะ มาเป็นข้าวโพดกันครับ หน่วยรบข้าวโพด จมพุก ทำลายมันซะหน่วยรบข้าวโพด เขาอยู่นู่นเลยเหรอไปดิ ไปเลยบุกโจมตีมัน เฮ้ยมันอยู่ข้างบนว่ะ อันตรายเหมือนกันนะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยนโรบอกวะเนี่ย เฮ้ย มันละมึงงานนี้มันละ เหมือนมาลุมกูคนเดียว จะไม่มาตรงมาลุมกูคนเดียวได้แหละ ไม่นะ ไม่นะ มึงจะลุมกูขาดนี้ อะไรครับเนี่ยมาลองเปลี่ยนตัวนี้ดู เต็มแมงทุกตัว เออเจอนักเวท นักเวทพูดเรื่องใส เจ้าจงไปแกะซะ เจอนักเวทนักเวทพูดเรื่องใส ว้าว นักเวทพูดเรื่องใส ว้าวอยู่ในห่วงกาลเวลา เฮ้ยมึงจะเดินมายิงกูซึ่งหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะ จะเดินมายิงกูซึ่งหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยไม่ใช่อ่ะแม่งยิงกูอย่างเดียวเลย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยมึงเดินยิงเหมือน The Matrix มึงคิดมึงเป็น The Matrix หรือเปล่า ฮะ มึงคิดมึงโอ้โหจะเสกเป็นแพะซะหน่อย ไม่ทันครับท่าน โอ้ยนี่แม่งเดือดจัดอ่ะ มาเร็ว มา เจอหมุนติ้วๆหน่อยเป็นไง จะหมุนไป พุ่งไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็ชนมันซะ ยิงมัน ยิงมันเอาระเบิดไปกินด้วย โอ้สวยงาม บอกเลยว่าสวยงามยืนยิงแบบ ชิวๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมยืนยิงแบบชิวๆอ่ะ ยืนยิงแบบชิวๆอันนี้อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย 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 ว้าว เลเซอร์รัวๆจังหวะนี้ เลเซอร์รัวๆโหโว้โว้เหมือนมันขึ้นว่ะเหมือนหุ่นยนต์มันขึ้น แล้วไงล่ะ ใครสนใจ ตัดไปดิ นี่แหละซอมบี้หรือพืชวะเอาพืช รวมหัวกันครับ ไป บุกฐานมันกัน บูเลยครับท่าน ไปบุกมันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไม่รุ่นใจเย็น ใจเย็นโอ้โหโหหลบก่อนหลบก่อน หลบแบบมีแท็กติก หลบแบบมีแท็กติก ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เข้าทางอื่นอีกไหม เข้าได้วะ เข้าทางนี้ก็ได้วะ แล้วบุกมาถึงนี่เลยเว้ย เฮ้ยข้างหลังเป็นไรน่ะ เฮ้ย ช่างโหดร้ายอะไรอย่างงี้ เฮ้ย เฮ้ย นะเฮ้ยแม่งมาว่ะแม่งมา แม่งมา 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 เฮ้ย ใจเย็นไม่รุ่นใจเย็นใจเย็น วัยรุ่นไม่ใจเย็นกันเลยเหรอฮะ มากันขนาดนี้เลยเหรอฮะ ถอยเร็ว ยิงมัน รีบไปเร็วเฮือ ตายกระทันหันครับท่าน ช่างเป็นอะไรที่น่าเศร้า ผมว่าเนี่ยน่าจะเล่นมันน่าจะเล่นมันจัด มา พืชกินพืชครับไม่ใช่พืชกินคน จับไปเลยไปเล่น มึงโดนงับแน่เหมือนตัวเนี้ย เหมือนตัวเนี้ย มึงโดนงับแน่ เรียบร้อย อาหารชั้นดี อาหารชั้นดี กระโดดมาดิ มึง ปาผิดด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหแม่งทุบพื้นว่ะ เฮ้ยแม่งทุบพื้น แม่งทุบพื้น อันตรายจัดอะ เฮ้ย โหดจัด แม่งโหดจัด ยอมไม่ได้ ไปฆ่ามัน ยังไม่ทันไปไหนก็มาละ เดี๋ยวมึงเจอพืชกินคนเดี๋ยวมึงเจอพืชกินคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำงี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย เออ มันเริ่มใจนี่ละ โอ้ แม่งทุบสิ มึงมามึงมา มึงมา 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 เชื่อมันเป็นหุ่นยนต์อะฆ่ายาก เฮือล่วงว่ะ เฮือล่วงว่ะ น้ำมันอยู่นะ นี่ต้องไปจัดการมาอีนี่ ยิงไม่ดี มึงเจอพิษหน่อย ไม่ทันได้หมอบเลยมึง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  มึงมึงมึง ล่วงดิตายพร้อมกัน เฮ้ยหุ่นยนต์ตัวนี้มันชักจะเหิมเกิมกันไปแล้วนะ มันชักจะเหิมเกิมเกินไปแล้ว บุกไป งับมัน งับมัน งับมันลูกพ่องับมันงับมัน เฮ้ย มึงโดนแนวหนืดไปมึงโดนแนวหนืดไป มึงโดนแนวหนืดไปเฮือ ล่วงครับท่าน ล่วงเลย เอาเป็นข้าวโพดดีกว่ามา ไปสอยมันกัน เราใช้มิสไซล์สอยมันกันครับ ไหน เฮ้ยมันวิ่งมาหาเราอะ เจอ missile ดอยเฮ้ยไปโดน อะไรอะไร มึงเจองานหนักแล้วเจอกูอะเฮ้ยโคตรเท่อะ เฮ้ยโคตรเท่อะ ไหนไหนไหนโอ้โห มันอยู่นี่เลยครับว้าว กระโดดยิงเดินแมทริกอยู่แค่นี้มึงก็ยิงกูไม่ได้ละ มึงจะฆ่ากูยังไงกูถามมึงแค่นี้แหละ ขึ้นอีกได้ไหม โคตรเท่กระโดดขึ้นมา ยังไงล่ะ บุกมันดิ บุกมัน เดี๋ยวได้ประมาท บุกมันเข้าไป บุกเข้าไปท่านผู้ชมอย่าได้หวาน อย่าได้หวานโอ้โหกระโดดแม่งมาโคตรเท่อะ แม่งกระโดดอย่างเท่อะ สูงล่วงไปซะ เฮ้ยตัวอะไรโผล่มาวะ ตัวอะไรโผล่มาวะ เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนเอาเฮ้ย แม่งมาเร็วเหลือเกิน พวกเจ้าทั้งหลายต้องตายในนี้ละ ไม่ถึงกูนะไม่ใช่ เอ้ย ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น ใจเย็นกูวิ่งยิงไม่ได้อยู่เอ้ย โดนใส่สเละเลยครับ โหมันใช้ได้เลยอะ เฮีย เละเลยข้าวโพดข้า ข้าวโพด ข้าวโพดไปใส่มันเร็ว ไปอัดกันอยู่ข้างในเลย เฮ้ยมันกระโดดมาว่ะ มันกระโดดมาว่ะเฮ้ย เฮ้ยอันตรายอันตราย อันตราย อันตรายโหกระโดดอย่างเท่อะ เจ้ามันโคตรเท่อะ โหโว้โว้โว้ถ้ามึงจะลุมกูขาดนี้นะ อะไรครับเนี่ย เพื่อตายแล้ว โอเคครับผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝ่ายตามท้ายเมื่อนั้นด้วยครับ ขอบคุณครับ มาต่อกันอีกสักหน่อย ก่อนจบใช่ไหมท่านผู้ชม มึงเจอดอกทานตะวันดอกใหญ่สุดของกู ไป ข้าจะปูพรมแดนให้โอ้มาปุ๊บเจอนี่เลยโอ้โห โคตรเท่ มึงไม่รู้จัก missile เหรอวะ มึง เจอข้าวโพดหน่อย มันเท่จริงนะข้าวโพด อะไร ขับมาล้างแค้น แต่เรื่องมันเยอะเกิน ยังไงครับท่านผู้ชมยิงรัวๆยิงรัวๆ missile ไปดิ โอเคครับขอบคุณครับท่านผู้ชม